สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการทำจดหมายเวียนที่มีจำนวนเงินแล้วมันไม่มีคอมมาขึ้นมานะครับ ในข้อมูลของเราที่พิมพ์ไว้ในไฟล์ Excel นะครับ เราจะพิมพ์จำนวนเงิน เมื่อมันเกินหลักร้อยนะครับ เราก็จะถ้าเป็นจำนวนเงินเราก็จะให้มีคอมมานะครับ ตรง คั่นระหว่างจำนวนพันกับจำนวนร้อยนะครับ แต่เวลาที่เราไปใส่ในจดหมายเวียนนะครับ มันไม่ขึ้นมานะครับ อันนี้คือปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับ เดี๋ยวผมลองมาดูนะครับ ลองจะทำลองให้ดูใน เอกสาร Word ตรงนี้นะครับ เพราะว่าจดหมายเวียนเราก็คือส่วนมากเราจะใส่ข้อมูลไว้ใน Excel นะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นจดหมายเวียนใน Word นะครับ เมื่อเราสร้าง Word ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่เชื่อมโยงข้อมูลนะครับไปที่ Mailing นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Select ตรงนี้นะครับ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลนะครับพี่เข้าไป มาเลือกบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะครับ Use an existing list ตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไปเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเลือกข้อมูลที่เราเก็บไว้ ผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า new folder นะครับ ก็คือไฟล์นี้ไฟล์ Excel ที่ชื่อว่ารายจ่ายนะครับ เปิดเข้ามา แล้วก็มันบอกว่าชีต มีชีตเดียวนะครับที่มีข้อมูลอยู่ ถ้ามีหลายชีตเราก็ต้องเลือกชีตนะครับ ก็โอเคเข้าไป หลังจากที่เราเลือก เชื่อมโยงข้อมูลแล้วนะครับ ก็มาเลือกขอบเขตของข้อมูลนะครับ ตอนนี้พอเคอร์เซอร์มาวางไว้ตรงข้างหลังครับว่าชื่อผู้รับนะครับ แล้วก็มาตรงที่ ตรงนี้นะครับ insert merge field แล้วก็เลือกชื่อนะครับ เลือกตรงชื่อ แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ ผมจะ พิมพ์คำว่าบาทเข้าไปไว้นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางนะครับ ตรงข้างหน้าคำว่าบาท แล้วก็ไปเลือกขอบเขตของข้อมูลนะครับ แล้วก็มาตรงที่จำนวนนะครับ ก็จะเป็นจำนวน คำว่าชื่อกับจำนวนตรงนี้นะครับ มันมาจากตรงที่ไฟล์ Excel ของเรานะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ตรงบรรทัดที่1เซลล์ ที่ คอลัมน์เซลล์แรกนะครับ เรา ใส่คำว่าชื่อกับจำนวนไว้นะครับ ก็คือเราเลือกขอบเขตตรงนี้นะครับ ตรงบรรทัดที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเลือกก็เลือกให้ถูกนะครับ หลังจากที่เรา add เข้ามาแล้วในจดหมายเวียนแล้ว เราก็ลอง preview ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม preview ดู เราจะเห็นว่าในรายชื่อที่1นะครับ ก็คือสมชายนะครับ เป็นจำนวนเงิน 2,500 บาทนะครับ แล้วก็คลิก ลูกศรสมศรี 3,500 บาทนะครับ คนที่3นะครับ สมสวยนะครับ 4,500 บาท มันจะเป็นจำนวนเงินแบบนี้นะครับ แต่มันไม่มีคอมมาให้นะครับ เวลาเราไปใช้มันก็จะไม่ถูกหลักตามที่เราใช้กันก็คือถ้าหลักเกินร้อยนะก็ต้องมีคอมมาคั่นระหว่างร้อยกับพันนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับก็ ให้เรามาคลิกที่เดี๋ยวผมจะไปอันที่1กันนะครับ ไปคนที่1คือสมชายชาตรีจำนวนเงินก็คือ 2,500 บาทนะครับ มาคลิกเลือกที่ตรงจำนวนเงินตรงนี้ให้มันมีสีดำขึ้นมานะครับมีสีดำคลุมขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีสีดำคลุมขึ้นมา เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Shift กับ F9 ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะมี ขึ้นมาแบบนี้นะครับมีขึ้นมาแบบนี้ ให้นำเคอร์เซอร์มาวางไว้ตรงข้างหลังคำว่าจำนวนนะครับเคอร์เซอร์ถ้าหากว่าเคอร์เซอร์มันหายไปปกติมันต้องขึ้นมาอยู่กับข้างหลังคำว่าจำนวนตรงนี้นะครับเคอร์เซอร์ แล้วพิมพ์ backslash แล้วก็พิมพ์เครื่องหมาย sharp แล้วก็พิมพ์ตัวคอมมานะครับแล้วก็พิมพ์ sharp อีก2ตัวนะครับ sharp sharp แล้วก็พิมพ์เลข0เข้าไปนะครับ หลังจากเราพิมพ์จำนวนแบบนี้แล้วนะครับพิมพ์ตามที่ตัวอย่างนี้แล้วให้มาคลิกตรงนี้นะครับตรงเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับคอมมามันจะขึ้นมา ลองเลื่อนดูไปคนที่1นะครับสมชายชาตรีนะครับ 2,500 บาท คนที่2 3,500 คนที่3 4,500นี่ครับคอมมาจะขึ้นมานะครับถ้าโดยปกติแล้วถ้าเราไม่ใช้เทคนิคนี้นะครับคอมมามันจะไม่ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นตัวเลขเรียงกันไปตามธรรมดานะครับถ้าหากว่าเราอยากจะให้เป็นเลข ไทยนะครับเราก็แค่เปลี่ยน ฟอนต์ให้เป็นอักษรานิว ให้เป็นสารบัญนะครับอักษราให้เป็นสารบัญ IT9 นะครับเพื่อที่จะให้ มันเป็น ตัวเลขไทยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเวลาเราไปทำจดหมายเวียนนะครับมันก็จะ มีคอมมาขึ้นมาใน จำนวนตัวเลขที่เป็นจำนวนเงินของเราแล้วนะครับ เมื่อเราพิมพ์นะครับผมจะลอง สั่งพิมพ์ดูแต่ในที่นี้ผมจะพิมพ์ออกไปเป็น PDF นะครับก็มาที่ Finish and Merge ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็มาพิมพ์ Document แล้วก็กด ผมจะพิมพ์ทั้งหมดก็คือกดโอเคนะครับแล้วก็เลือกเครื่องปริ้นนะครับตอนนี้ผมจะพิมพ์ไปเป็น PDF ก็เลือกเป็น PDF ไปนะครับแล้วก็กดโอเค ตั้งชื่อนะครับเป็น001แล้วก็ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับโฟลเดอร์ที่ไฟล์ข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับก็กด save มันก็จะทำการเซฟเข้าไปเป็นไฟล์ PDF ลองไปดูนะครับไฟล์ PDF ของเรา ว่าหลังจากที่เสร็จแล้วมันจะมีรูปหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ001คือตัวนี้ เปิดไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ หน้าแรกนะครับก็จะเป็นสมชายชาตรีจำนวนเงิน 2,500 บาท สมศรีดีใจ 3,500 บาทแล้วก็สมสวยรวยทรัพย์ 4,500 บาทนะครับถ้าเราสั่งปริ้นมันก็จะปริ้นออกมาแบบนี้แต่ละหน้าแต่ละหน้านะครับ ลองดูข้อมูล ที่เราพิมพ์ไว้ ใน Excel นะครับ สมชายชาตรี 2,500 สมศรี 3,500 สมสวย 4,500 นะครับก็จะตรงตามนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็แนะนำทุกท่านนะครับที่ ทำหนังสือเวียนแล้วตัวเลขไม่ขึ้นคอมมามานะครับในจำนวนตัวเลขที่ เกินร้อยขึ้นไปนะครับเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านปกติต้องมีคอมมาขั้นในระหว่างตาม จุดที่ถูกต้องนะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาก็ให้ใช้วิธีนี้นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ